ขณะที่ชายคนนี้กำลังจะลงเล่นน้ำในสระจู่ๆลมเจ้ากรรม ก็พัดซัดจนล่มไปโดนหลังพี่แกซะอย่างนั้นทำให้พี่แกรู้สึกหัวเสียอย่างแรง หมดอารมณ์ลงเล่นน้ำเลยทีนี้ ก็วงจรปิดจับภาพชายคนหนึ่งที่กำลังเดินมาเข้าบ้านหลังนี้ อยู่ๆก็มีงูโผล่มาฉกเฉยเลย โชคดีที่ไม่โดนหลบได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด มันแอบอยู่หรือไง พี่แกถึงไม่เห็น น้องหมาตัวนี้คลานเข้ามานอนใกล้กับเจ้าของ ขอนอนข้างๆหน่อยนะ ฮะ โอ้ มานอนในผ้าห่มนี่มา อืม หนาวใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจะกอดให้ความอบอุ่นเอง
ไม่ใช่อย่างนั้นสิ เราแค่จะมานอนข้างๆเฉยๆ มากอดเราทำไมเนี่ย เราอึดอัดนะมนุษย์ เราอึดอัดนะ
ฮะ เกิดอะไรขึ้น วิ่งหนีอะไรกันมาครับเนี่ย โอ้โห หน้าตาตื่นตกใจน่าดู อ๋อ หนีหมาไล่มานี่เอง ว่าแต่พี่เล่นปีนขึ้นไปบนหลังคารถเลยเหรอ รถพี่หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไอหมาตัวนี้ก็ไม่เบานะ ปีนขึ้นมาบนรถเลยอะพันพิษบูนี่เองถึงว่าสิ ปิดประตูร้านดีกว่า เออเอาที่รักเขาขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจ แค่เจตนานิดหน่อย เอ้ยไม่ใช่ เขาไม่เห็นว่าที่รักจะมาตรงนี้อะ ดูจากทรงแล้วเจ๊แกคงเป็นคนที่ประหยัดสุดๆเลยนะเนี่ย ขนาดล้างรถยังไม่ใช้น้ำประปาที่บ้านล้างเลยฮะ รอให้ฝนตกแล้วค่อยใช้น้ำฝนล้างรถ เออ อันนะ ตีก้นหนุ่มเฉย คุณยายร้ายนะเนี่ย <laughs> แถมเป็นก้นหนุ่มหล่อเสียด้วย ดูจากทรงแล้วตอนสาวๆแกคงไม่เบานะเนี่ย คงแก่นเซียวเฟี้ยวน่าดูเลยแหละ จะว่าตีให้พ่อหนุ่มคนนี้หลบทางก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าพ่อหนุ่มนี่ก็ไม่ได้ขวางทางสักหน่อย ตั้งแต่เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นคนวิ่งบนลู่วิ่งท่านี้เนี่ยแหละ <laughs> เหมือนเจ๊แกวิ่งไปเต้นไปเลยอะเหตุการณ์ที่รถขับออกไป ขณะที่หัวจ่ายน้ำมันเสียบคาอยู่แบบนี้ มันเกิดขึ้นบ่อยมาก ดังนั้นจึงควรมองกระจกมองข้าง ทุกครั้งก่อนออกจากปั๊ม ขณะที่ประตูมินิมาร์ทกำลังจะปิด จู่ๆก็มีรถเอ่มสกูตเตอร์คันหนึ่ง วิ่งฝ่าเข้ามาดื้อๆซะอย่างนั้น คนขับนิ่งๆตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย นี่มันรถตู้อะไรครับเนี่ย มีรูปน้องหมาใส่ผ้าคลุมแบบซูเปอร์แมนด้วย แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับรถตู้คันนี้กันนะ ประตูเลื่อนมันปิดไม่สนิทหรืออย่างไร น่าจะใช่นะผมว่า พอประตูเลื่อนมันปิดไม่สนิท มันก็ทำให้ประตูฝั่งคนขับปิดไม่สนิทตามไปด้วย เห็นไหม โอ้ย เห็นแล้วเหนื่อยแทน เอ้า เลื่อนไปเลื่อนมาประตูหลุดซะอย่างนั้น โอ้โห หนักกว่าเดิมอีก จึงต้องขนประตูที่หลุดออกมาไปใส่ไว้ที่ท้ายรถก่อน ซวยจริงๆ เอานะ อย่างน้อยประตูฝั่งคนขับก็ปิดได้แล้ว กล้องวงจรปิดจับภาพชายคนหนึ่งนะฮะ ที่เออดูภูมิฐานดูดีมีกระตังเลยอะแต่กลับแอบขโมยเงินซะอย่างนั้น โอ้โห คนเรานี่ดูกันแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆนะครับ ว่าแต่พี่แกไม่เห็นกล้องวงจรปิดจริงๆเหรอเนี่ย โอ้โห มันชัดมากเลยนะ เหมือนติดอยู่ตรงหน้าเลยอะดูจากทรงแล้วคงจะเป็นโจรมือใหม่แน่ๆ ชัดขนาดนี้ถ้าจับไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว โอ๊ยโอ๊ยอื้อหือยังดีนะครับที่เสาไม่โค่นล้มลงมาน่ะ
เฮ้คุณขับรถภาษาอะไรของคุณเนี่ยฮะ
โทษทีโทษทีมันมองไม่ค่อยเห็นอ่ะ มันเหยียบคันเร่งยากอ่ะ ทีหลังจะระวังนะ ขณะที่ชายคนนี้กำลังนั่งจับเจ่าเหมือนรออะไรสักอย่างอยู่ จู่ๆเด็กคนหนึ่งที่เดินมากับแม่ ก็คว้ามับเอาของในมือพ่อหนุ่มนี่ไปกินหน้าตาเฉย หยิบไปเหมือนพ่อหนุ่มนี่ไม่มีตัวตนอ่ะเหมือนวางทิ้งไว้อ่ะทำให้พ่อหนุ่มเสื้อฟ้าถึงกับสตันไปเลย แต่พ่อหนุ่มนี่ใจดีมากเลยนะ ไม่เอาคืนด้วยให้ไปเลยอ่ะ
เอาละถึงตากูแล้ว ชอบขังกูดีนัก ลองเข้าไปอยู่เองซะบ้าง จะได้รู้ว่าข้างในเป็นยังไงฮะรู้ซึ้งหรือยังว่ามันอึดอัดแค่ไหน
ขณะที่พี่แกขนขวดโค้กมาเพียบเลย จู่ๆก็มีขวดหนึ่งร่วงลงพื้นและเด้งกลับชั้นวางเฉย สงสัยโค้กขวดนี้คงไม่อยากจะไปจากที่นี่ ดูเหมือนพี่เสื้อดำแกจะเอากระติกมาใส่เบียร์ใส่น้ำแข็งนะฮะ ในขณะที่กำลังยกกระติก หูกระติกก็หลุดเฉย อย่างนี้โทษคนขายไม่ได้นะเนี่ย อุ๊ย น่ารักอ่ะ นี่ไม่น่าจะใช่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ น่าจะเป็นภาพจากอินเตอร์คอมมากกว่านะ เพราะมันอยู่ต่ำมาก ปกติกล้องวงจรปิดจะติดสูงประมาณสองหรือสามเมตร ดูเหมือนจะเมากันหนักเลยนะ น้องแมวตัวนี้นี่แสบจริงๆนะฮะ ตอนเดินเข้ามานี่เดินเข้ามาแบบช้าๆนะฮะ แต่ตอนที่แบบขโมยของเขาออกไปนี่แบบวิ่งเร็วจีเลยดูดิ <laughs> เอ้ารีบจัดจนล่วงเลย
แม่ฮะให้ผมฉีดบ้างสิฮะ
เอาไปเลยจ้ะลูก กดตรงนี้นะ
ของกล้วยๆนี่แน่
เอาลูกอย่าฉีดคนสิลูก ฉีดต้นไม้นี่สิ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ แน่ ดูดิ แม่พูดขนาดนี้แล้วยังไม่ฟังอีก เดี๋ยวแม่ตีเอานะ เอามานี่เลย บอกให้หยุดไง แม่ขอ
แม่ขอเหรอฮะ งั้นผมจัดให้ นี่เน่ นี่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 
อ๋อ จะเล่นแบบนี้ใช่ไหมได้ เดี๋ยวแม่ไปเอาปืนลูกซองแป๊บ เหมือนเด็กคนนี้จะมาป่วนหรือเปล่า แต่พอเห็นกล้องปุ๊บ ก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปทันใด รีบพนมมือยกมือไหว้ ขอโทษขอโพยต่อหน้ากล้องเฉย ส่วนชายคนนี้เหมือนจะเนียนเอาขยะมาวางทิ้งไว้นะ แต่พอหันไปจ้าเอ๋กับกล้อง ก็รีบหันควับกลับไปเก็บทันที กล้องวงจรปิดนี่มันดีจริงๆ ชายคนนี้นำรถมาจอดไว้ และเดินออกมาจากรถโดยที่ไม่หันกลับมามองรถเลยแม้แต่นิดเดียว เขาไม่เอะใจเลยเหรอว่ารถมันกำลังไหลอยู่ ถ้าเขาเดินเข้าอาคารไปแล้วแล้วรถมันไหล อันนั้นยังพอเข้าใจ แต่นี่พอปิดประตูปุ๊บรถมันก็ไหลปั๊บเลยนะ ไม่เอะใจหน่อยเหรอ แล้วจะจอดรถปกติมันต้องใส่เกียร์ พี ไว้ไม่ใช่เหรอ อย่างนี้ก็แปลว่าไม่ได้ใส่ทั้งเกียร์ พี และเบรกมือเลยนะสิ ผมคิดว่ารถน่าจะไหลไปชนเสานะฮะ ไม่น่าจะตกน้ำหรอก หรือเปล่า พ่อหนุ่มคนนี้นำดอกไม้จำนวนมหาศาลใส่ถังมาเพื่อเซอร์ไพรส์แฟน แต่ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น เพราะจู่ๆถังใส่ดอกไม้เจ้ากรรมก็ดันร่วงหล่นลงพื้นซะงั้น จากที่จะมาเซอร์ไพรส์แฟนกลับกลายเป็นว่าได้เซอร์ไพรส์ตัวเองไปด้วย จังหวะซิทคอมจัดๆป๊าดพื้นมันลื่นอะไรขนาดนี้ครับเนี่ย ลื่นจนน้ำมันหรือว่าปลาไหลยังต้องชิดซ้ายเลย ว่าแต่จะเดินถึงกี่โมงก่อน เดินไปข้างหน้าหนึ่งเมตร แต่ไหลถอยหลังกลับมาสองเมตรอย่างนี้ ถ้ามองผ่านๆคงคิดว่าคนเมากำลังเดินอยู่นะเนี่ย เฮ้ย เห็นแล้วเหนื่อยแทน หากคุณผู้ชมเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณผู้ชมจะทำอย่างไรครับ เพื่อให้สามารถผ่านที่ตรงนี้ไปได้ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อ โอ้ย เดี๋ยวนะ นี่น้องแมวช่วยจับหนู หรือว่าน้องแมวเป็นคนคาบหนูเข้ามาในร้านเนี่ย <laughs> อุ๊ย อย่าบอกนะว่าหนูวิ่งเข้าไปในเสื้อพี่แกแล้วอ่ะ โอ้นั่นไง <laughs> โอ้ย โอ้ยอยู่กลางหลังเลยอ่ะ เกาะเป็นสไปเดอร์แมนเลยเอ้ย ถือว่ายังโชคดีนะฮะที่ตอนพี่เขาตกใจเขาไม่ได้ทำเข้าของเสียหายนะฮะ สรุปแล้วน้องแมวจับหนูตัวนี้ได้หรือเปล่านะ What นั่นโจรขโมยต้นไม้เหรอป๊าดขนาดต้นไม้ก็ยังขโมยนะสู ยุคสมัยนี้นี่มันอยู่ยากจริงๆนะฮะ ว่าแต่ผู้หญิงคนนี้กล้าหาญมากเลยนะเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะปล่อยผ่านไปเฉยๆ แต่เจ๊แกนี่ไม่ยอมเลยจริงๆ ตามจิกโจรซะยิ่งกว่าไก่อีก เอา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 เรียบร้อย พี่เขาไม่ได้เข็นมาเร็วหรอกครับ มันเป็นทางลาดชันนะฮะ แถมยังเป็นทางโค้งอีกด้วย เอ้า อีกคนแล้วไง ตรงนี้นี่มันอาถรรพ์ชัดๆ ผมว่าตรงนี้ควรจะติดป้ายไว้นะว่าโค้งอันตรายอะไรอย่างเงี้ย เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์จริง คนที่อยู่ในคลิปก็เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดงแทน เป็นเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่งกำลังจะนำเรือบังคับลงเล่นในน้ำ แต่ด้วยความประมาทเขาจึงตีลังกาล่วงลงไปในน้ำตามเรือไปด้วย โอ้อนิจจาวัฏสังขาเรือ หืม ใครครับเนี่ย มายืนก้มหน้าก้มตา ถ้าไม่ขึ้นผมไปแล้วนะ
ผู้ชายคนเมื่อกี้ดูแปลกๆว่าไหมคะ
ผมก็ว่างั้นแหละ อืม ถึงสักที เอ้า ทำไมยังเจออยู่เนี่ย ลิฟต์ก็เปลี่ยนชั้นแล้วนี่นา ไม่ได้อยู่ที่เดิม
เอ๊ะหรือว่าคนคนนี้จะเป็นฝาแฝดกับคนเมื่อกี้กันนะ แต่นี่มันไม่แปลกไปหน่อยหรอ
จริงๆมันก็ผิดปกติมาตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วล่ะครับ แม่เจ้า หมู่มวลมหาประชาชน พากันเดินมาอย่างคับคั่งถนนเลยครับ นี่มันเป็นกิจกรรมเป็นการเดินมาราธอนหรือเป็นการประท้วงอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย มันเยอะมากเลยนะ ดูจากลักษณะแล้วเหมือนจะเดินประท้วงอะไรสักอย่าง แต่ว่าพวกเขาใส่หมวกสีขาวกันแทบทุกคนเลยอะทั้งที่เป็นตอนกลางคืน ใครรู้บ้างครับว่านี่มันเรื่องอะไรกัน สถานที่แห่งนี้มันดูคล้ายๆพวกเคอรี่หรือว่าแฟลชเอ็กเพรสเลยนะฮะ หรือว่านี่อาจจะเป็นบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งก็เป็นได้จะอุ้ย พอเปิดประตูปุ๊บฝ้าก็ร่วงลงมาปั๊บเลย ฝ้าหลุดเร็วทันใจไม่ต้องไปหาหมอผิวหนังเลยหึไม่ใช่ฝ้าอย่างนั้น ว่าแต่มันหล่นลงมาได้ยังไง มีตัวอะไรอยู่บนฝ้าหรือเปล่า ดูเหมือนว่านี่จะเป็นโจรกระชากกระเป๋านะฮะ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ไหวตัวทันก็เลยหลบได้ แต่โจรก็ไม่ลดละ ขี่แมงกะไซไล่ตามกระชากกระเป๋าต่อ เรียกได้ว่าวิ่งไล่จับกันเป็นหนังอินเดียเลยครับ คิดว่ากำลังเล่นไล่จับกันอยู่หรือไง ดูดูความพยายามมันสูงจริงๆ ผมว่าพี่ไปทำอาชีพอื่นเถอะ ดวงพี่ไม่รับกับอาชีพโจรเลยอะคุณผู้ชมเคยได้ยินสำนวนที่ว่าอย่ากัดเกินกว่าจะเคี้ยวได้ไหมครับ มันใช้ได้กับเหตุการณ์นี้เลยอะอย่าตักดินจนหนักเกินกว่าจะรับไหว เอาสตูดกระดกเลย ดีนะที่มีรถแมคโครช่วยดันไว้ให้อ่ะ เออ ชายคนนี้พยายามที่จะกระโดดข้ามรั้ว แต่ทว่าในขณะที่เขากระโดดขาก็ไปเกี่ยวรั้วจนหัวขมำโชคดีที่ไม่เจ็บตัวมาก แต่ที่ผมไม่เข้าใจก็คือทำไมพี่แกถึงไม่เข็ดจะเป็นให้ได้เลยใช่ไหมนักกีฬาวิ่งข้ามรั้วเนี่ยโอ้ยโซฟาใหญ่มาก เอ้า <laughs> สงสัยน้องคงคิดว่าหน้าต่างเปิดอยู่นะฮะ กะวิ่งพุ่งออกไปเต็มที่เลย ไม่แน่ใจว่าชนกระจกแรงหรือเปล่านะฮะ หรือว่าไม่ชน ทำไมการเดินเข้าบ้านช่วงหน้าหนาวมันถึงได้ลำบากขนาดนี้เนี่ย ย้ายประเทศซะดีไหมกู อุแม่ลื่นอุ้ยหมดกันน้ำกู โอ้ยน้ำก็ไม่ได้แดกตัวก็เจ็บ ในขณะที่ผู้ชายคนนี้กำลังพาหมามาเดินเล่นนั้น จู่ๆก็มีโปนมาจ้นไอ้มีโจรมาปล้นเขา แต่ถ้าว่าไม่สำเร็จเพราะว่าโดนน้องหมากระโจนเข้าใส่ เช็ดเคร่น้องหมาโคตรเท่เลย หมาตัวนี้ต้องถูกฝึกมาให้ปกป้องเจ้าของอย่างแน่นอน กล้องวงจรปิดจับภาพชายหญิงคู่หนึ่งได้ ในขณะที่ฝ่ายหญิงกำลังเปิดประตู จู่ๆน้องหมาพันธุ์ดัลเมเชียน ก็โผล่พรวดออกมาจากประตูในทันใดทำให้ชายคนนั้นตกใจ จนใส่เกียร์หมาแบบเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ และน้องหมาก็วิ่งไล่ตามเข้าไปติดๆ น้องหมาคงคิดว่าเขากำลังเล่นไล่จับกับตัวเองอยู่ ในขณะที่ชายคนนี้เตรียมจะยกกระเป๋าขึ้นมาจากโต๊ะ จู่ๆสายกระเป๋าก็ดันไปเกี่ยวกับผ้าปูโต๊ะ จนแจกันตกแตกซะอย่างนั้น เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะยกกระเป๋าออกจากโต๊ะ ควรตรวจสอบให้ดีเสียก่อน ใครมันจะไปคิดล่ะครับว่า จะมีแรคคูนมาแอบในถังขยะน่ะ ดีน้องไม่กระโจนมาโดนหน้าน่ะ <laughs> คุณผู้ชมจับตาดูรถสีขาวคันที่ขับตามรถบรรทุกแก๊สมาให้ดีนะครับ เพราะที่เห็นต่อไปนี้ไม่ใช่ภาพย้อนกลับแต่อย่างใด แต่รถสีขาวคันเมื่อกี้กำลังขับถอยหลังเพื่อหลบเลี่ยงถังแก๊สอยู่ แม่เจ้าถือว่าคนขับนี่มีสติมากนะฮะ ขับถอยหลังหลบอย่างเซียน ว่าแต่คนขับรถบรรทุกเป็นยังไงบ้างเนี่ย บ้านอื่นเขาเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน แต่บ้านนี้เลี้ยงเต่า และดูจะเป็นเต่าที่ดุซะยิ่งกว่าหมาบางตัวซะอีกดูดิ ถ้าเดินน้องเต่าอย่างนักเลงเลยอะอย่างกลางเลยอะ <laughs> แต่ดูจาก location แล้วน่าจะเป็นที่ไทยหรือเปล่าครับ รถส่งของนี่เหมือนบ้านเราเลยอะ ดูเหมือนจะเป็นโรงงานผลิตชักโครกนะฮะ โอ้โหอื้อหือ โอ้ยไต่แล้ว แค่ทำแผ่นวางชักโครกร่วงแตกแผ่นเดียว เป็นเหตุให้ชักโครกร่วงตกลงมาแตกหมดเลย เป็นโดมิโนเลย จากคนที่กำลังออกกำลังกายด้วยลูกล้อ จู่ๆก็กลายร่างเป็นรถเข็นปูนไปซะอย่างนั้น เอ้ยไหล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 พี่ มาเอาอันนี้ก่อน โอ้โหไม่มีใครเห็นเลยเหรอ พี่ มันปีเลี้ยวมันปีเลี้ยวจะไหลไปตกน้ำปะเนี่ย ขอให้ทันขอให้ทัน จะไม่ทันนะฮะ อือหือกลายเป็นว่าแตกทั้งคนทั้งของเลยทีนี้โถ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าถ้าจะเล่นเกม วี อาร์ ที่เป็นเกมแบบแนวต่อยมวยอะไรงี้นะฮะ ก็ควรจะเล่นให้ห่างจากทีวีสักหน่อย ไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นแบบนี้ได้ โอ้โห เฮ้ยนี่มันงานศิลปะชัดๆ อย่าว่าแต่เรางงเลยฮะ ขนาดเจ้าตัวเองก็ยังงงเลยว่าทำได้ยังไงอ่ะ เหมือนจะมาส่งอาหารนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูป เอ้า แล้วเก็บกล่องอาหารคืนไปเฉยเลย ส่งผิดห้องหรืออย่างไร <laughs> เขาว่ากันว่าเด็กซนคือเด็กฉลาดนะฮะ แต่เด็กที่ซนจนเกินไปเนี่ย เอิ่มไม่พูดดีกว่า <laughs> ให้ภาพมันฟ้องละกัน ดูสิ พอฝากผลงานไว้เสร็จก็วิ่งแจ้นหนีหายไปเลย นั่นมันคือภาษาอะไรใครทราบบ้างครับ ที่อยู่ในกล้องอ่ะ เออพี่วิ่งหนีอะไรมาครับเนี่ย อย่าบอกนะว่าตกใจที่ไฟดับอ่ะ ไม่มั้ง เอาเอาเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ล้มเอาเอา <laughs> <laughs> เจ๊แกเล่นสะดุดมาตั้งแต่กลางถนนเลยผู้ชม แต่โชคดีมากที่มาล้มกลิ้งอยู่ในบ้านพอดี ก็เลยไม่เจ็บตัวมาก เล่นเอาเจ้าตัวขำท้องแข็งเลย อุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แม้ว่าจะระมัดระวังขนาดไหนก็ตาม เฮ้ย มาทรงนี้ผมว่าต้องมีกระจกรถแตกกันบ้างแหละนะ ถ้ากระจกรถไม่แตกรถก็น่าจะบุบอะอะ ผมนี้เก่งคอรอเลยครับ เออเรียบร้อย ลอกกระจกข้างไปหนึ่งดอกเน้นๆเต็มคาราเบลเลย ไม่เข้าใจว่ารถเทรลเลอร์จะรีบไปไหนครับเนี่ย เขายังขนของขึ้นไม่ทันเสร็จเลยโธ่ อาจจะจะอ่า ผมนี่ถึงกับกำหมัดแทนคนขับรถเก็บขยะเลยครับ อันนี้คือแบบประมาทอย่างชัดเจนเลยนะฮะ ไม่ยอมปิดประตูตู้ให้ดี หรือว่ากลอนประตูตู้มันเสียกันนะ คงจะเดากันออกใช่ไหมครับว่าจะเกิดอะไรกับคลิปคลิปนี้ นั่นแหละครับ
เออมันพันเลิศเออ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 อืมคือพี่ไม่ได้ลื่นล้มตกบันไดนะน้อง พี่แค่อยากลองเล่นสไลเดอร์ตรงบันไดดูเฉยๆน่ะ จริงๆ
อุ้ยดีใจเหรอ ดีใจที่เจ้าของกลับมาเหรอ อู้เอ็นดูเอ็นดู หรือว่าดีใจที่ได้เจอเพื่อนกันนะ เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า หากใช้โต๊ะที่พับได้แบบนี้ ก็ไม่ควรจะเอาแขนไปค้ำโต๊ะ ผมเพิ่งรู้นะว่ารถบรรทุกแบบนี้มันสามารถถอดหัวแบบนี้ได้ด้วย ดูสิไปแต่หัวตัวอยู่วี่ รถบรรทุกหรือผีกระสือครับนี่ เอ้าลื่นพรมปะโถ จะอึ้งลื่นพื้นอีก อะไรจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนี้ แค่ประมาทเพียงนิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เหมือนในคลิปนี้ ที่แค่เพียงลืมปิดฝาตู้ จึงเป็นเหตุให้ของในตู้ร่วงตกลงมาแตกระนาว โหจะชดใช้ยังไงหมดครับเนี่ย เออเอา อะไรอ่ะ <laughs> พี่แกเดินชนประตูกระจกหรือยังไง โชคดีที่ชามข้าวไม่ตกนะฮะ หาแตกกันเลยทีนี้ เฮ้ย น้องแมวโดนงูฉก หุย เป็นไงบ้างเนี่ย เป็นงูมีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ แต่เมื่อกี้แบบ ฉกติดก้นน้องมาเลยอะหวังว่าน้องจะไม่เป็นอะไรนะฮะ
ฮะลูกโป่งสวรรค์อ้าว ไปสวรรค์จริงๆด้วย ฮ่าถึงกับเหม่อเลยกู
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราช่วยเมอเป็นเพื่อนละกัน
โอเค
น่าจะเป็นแผ่นหินอ่อนหรือเปล่า โอ๊ะจะโอ้ย
ค่อยๆพันค่อยๆห่อไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยพันกูไปด้วยแล้วเอ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยขอบคุณนะ
พอผู้ชายคนนี้ลุกปุ๊บ เก้าอี้กับโต๊ะก็ล้มปั๊บเลย จะเบาไปไหน อ่า แตกละเอียดยิบเลย เห็นใจพี่แว่นเลยครับ แค่เปิดประตูกูก็ซวยซะงั้น เหมือนเจ๊คนนี้แกจะดีใจเรื่องอะไรสักอย่างแหละ และพี่ผู้ชายคนนี้ก็คุกเข่าทิ้งตัวบนเก้าอี้ ค่อยๆเลื่อนเข้ามาดู จากนั้นก็ตามที่เห็นนั่นแหละ <laughs> ก็เก้าอี้เขาไม่ได้มีให้นั่งท่านั้นน่ะพี่ ตื่นตื่นไปเดินเล่นกันเถอะตื่นตื่นตื่นสิ
นี่แน่นี่
นายทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกแค่หมั่นไส้เฉยๆมีอะไรเปล่าหรือจะเอาฮะ
โอ้โหนี่มันแมวเฟียชัดๆผมไม่เข้าใจเลยครับว่าเจ๊แกเป็นพนักงานร้านนี้นะ แต่แกไม่รู้หรือไงว่าเขาติดกล้องไว้บนหัวน่ะเห็นจะจะคาตาเลยว่ามุบมิบตัง มามามาโอ้ยจับจับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาเอาเอาไปออกนอกสนามไปแล้วโถ อุตะ แล้วทำไมเจ๊ยกโต๊ะท่านั้นเล่าปะโถ ให้ตายเถอะไทลีนอน มือบอลเกินพ่นสีในลิฟต์อะดูพ่นกล้องด้วยอะไรครับเนี่ย อ่าอันนี้คือโดนทำโทษให้มาเช็ดทำความสะอาดหรือยังไง ผมว่าใช่แน่ๆล่ะ <laughs> แม่ ตู้ปลาใหม่นี่มันสวยจริงๆนะ ภูมิใจจริงๆเลยเชียวขอถ่ายรูปลงอินสตาแกรมแป๊บ อืมอุ้ยแม่แหกปลามันสิแดกมือตูซะแล้ว ก็รู้เลยว่าเป็นคนหัวร้อนน่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงกับอุ้มตู้เย็นทุ่มลงบนโต๊ะอย่างนี้อ่ะ คืดคลาดคืดคลาดแควก Hello darkness my old friend น้องแมวตัวนี้วิ่งโคตรเร็วเลยครับเร็วขนาดที่ว่าทำให้ลู่วิ่งพังอ่ะ ผมแนะนำเลยครับว่าบ้านไหนเลี้ยงแมวนะฮะไม่ควรตั้งทีวีแบบนี้อย่างแรงเพราะมีโอกาสที่แมวจะไปโดนทีวีร่วงลงมาสูงมากควรมีอะไรยึดมันไว้หน่อยอีกที ขณะที่ชายคนนี้กำลังพยายามเก็บกระเป๋ากอล์ฟเข้าชั้นอยู่ จู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อกระเป๋าใบอื่นๆล้มละนาวล่วงกราวราวกับโดมิโนก็มิปาน ไม่น่าเชื่อนะครับแค่จะเอากระเป๋ากอล์ฟเก็บที่เดิมมันจะซวยได้ถึงขนาดนี้ เหลือจะเชื่อ เดี๋ยวนะ วัวเข้ามาบ้านได้ยังไงก่อน <laughs> แล้วประตูลงประตูรั้วบ้านไม่มีเหรอเจ๊หรือว่าไม่ได้ปิดไว้โถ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  เออ ผมว่าเอ่มประตูตรงนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆเลยครับเพราะว่าคนเดินชนกันเป็นว่าเล่นเลยอ่ะไม่ใช่แค่คนสองคนนะฮะแต่ชนกันเป็นสิบเดาว่ากระจกมันคงจะใสมากเลยนะครับเนี่ย เหมือนพี่เขาจะลืมไปนะครับว่าด้านบนหลังคามีจักรยานอยู่ ขับลงไปจอดแบบเต็มคาราเบลเลยอ่ะดูจากทรงแล้วจักรยานคันนี้น่าจะหลายตังค์ซะด้วยสิปูนแตกด้วยเอ้า เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่าเราไม่ควรจะทำอะไรเกินตัวนะครับไม่เช่นนั้นอาจจะเป็นเหมือนชายในคลิปนี้ก็ได้ที่จะพยายามขนแพ็คน้ำไปให้หมดเลยทีเดียวก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละอือหือเจ็บหนักเลยนะน่ะ เอารถแทรกเตอร์มาเติมน้ำมันเหรอครับเนี่ย เอ้า จู่ๆน้ำมันก็พุ่งพรวดออกมาจากหัวจ่ายซะงั้น เต็มหน้าลุงแกเลย ความผิดคนหรือหัวจ่ายครับเนี่ย เอ้า ตรงนี้มีหลุม โอ้ยอย่าขับเข้ามานะ อย่าขับเข้ามา บอกว่าอย่า โอ้ย เรียบร้อย เตือนแล้วไม่ฟังนี่นา จู่ๆรถเด็กเล่นในห้าง ก็วิ่งเองซะงั้น หรือว่านี่อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างที่เรียกว่าระบบขัดข้องก็เป็นได้ ดูดูมัน พากันขึ้นกระโดดเหยียบรถยังกะเหยียบแทมโพลีนแน่ผมจะจำให้ขึ้นใจเลยว่า อย่าไปจอดรถใกล้บริเวณที่มีแพะเด็ดขาด ยังดีนะฮะที่กระจกรถไม่แตกอะแต่ไม่รู้ว่ากระโปรงหลังคารถบุบหรือเปล่านะ ชะอุ้ย น้องหมีเล่นกวางเป่าลมซะแล้ว ดูดู ว่าแต่น้องคือหมีอะไรใครทราบบ้าง มีแถบขาวที่ด้านหลังด้วย หรือเปล่าว่าหรือผมตาฝาดไปเอง ฟัดกับกวางเป่าลมซะแล้ว อืม เล่นมือถือรอดีกว่า ฮะ เอ้า ถึงแล้วนี่ แต่ทำไมประตูลิฟต์ไม่เปิดอ่ะ อย่าบอกนะว่าลิฟต์ค้าง เฮ้ย มีใครอยู่ไหม ตายห่าแล้วไง ช่วยด้วย มีคนติดอยู่ในลิฟต์ ใครก็ได้ช่วยที ช่วยด้วย ช่วยด้วยเออช่วยด้วย ไม่ออก
เธอทำอะไรอ่ะ
อ้าว เปิดทางนี้ก็ไม่บอก โอ้ เขินเลยกูผู้สาวด้วย เฮ้ยพวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน